สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้มาจ่ายตลาดนั่นเองค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำนำ้ยาขนมจีนนั่นเองนะคะ อย่างแรกวัตถุดิบก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็จะมีขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ อันใหญ่ ๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกนะคะ เอาไว้แก้มด้วยค่ะ เพื่อว่าจะได้เอาไปโรยหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะซื้อขนมจีนไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนของเราเองค่ะ ที่คุณพ่อตกมาได้นะคะ อันนี้ก็จะมี กระชาย มีหัวหอม แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีข่า แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหางกะทิกับหัวกะทินั่นเองนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะพามาใส่หางกะทิกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะไม่เหมือนหัวกะทินะคะ เพราะว่ามันสีใสกว่านั่นเองค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ปลากันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาช่อนของเรานั่นเองนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย จากนั้นคุณแม่ก็จะมาตักปลาช่อนกันค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้พักไว้นะคะ แล้วก็จะได้นำเนื้อไปบดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะปลาช่อนของเราหอมได้ที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาตักเครื่องแกงกันนั่นเองค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้นำไปปั่นนั่นเองนะคะ โหทุกคนดูสิมาถึงขั้นตอนนี้แล้วน้องสตางค์อยากเห็นแล้วว่า หน้าตาอันเสร็จสิ้นเป็นยังไง นี่ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ตักให้หมดเลยนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่ลูกชิ้นกันนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดๆเลย นี่ค่ะ จากนั้นที่คุณแม่เอาไปปั่นเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะเอาพริกแกงที่ปั่นเสร็จแล้ว เอามาใส่ลงในหม้อนั่นเองค่ะ แล้วก็คนๆๆเลยให้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนำ้ยาขนมจีนของเราเองค่ะ บอกเลยว่าหน้าตาน่ากินสุดๆเลยนะคะ นี่ อันนี้คุณแม่ก็เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็คนเลคนเลเข้ากันเลยนะคะ น้องสตางค์กับคุณแม่นะคะ ชอบกินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเข้มข้นแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ บอกเลยว่าฝีมือคุณแม่อร่อยที่สุดเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่แห้งนั่นเองค่ะ จากนั้นก็มาใส่หัวกะทิกันเลยค่ะ เพื่อที่ว่าสีจะได้ไม่เข้มเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้มีรสชาติออกมันๆนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะมาปรุงด้วยเกลือนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ รสดีนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีรสชาตินั่นเองค่ะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าหน้าตาน่ากินสุดๆเลยนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่ผงชูรสลงไปหรือว่าผงนัวนั่นเองนะคะ จากนั้นก็มาใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มีความเค็มหน่อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้คุณแม่ก็โรยด้วยใบมะกรูดนั่นเองค่ะ เพื่อตกแต่งให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะบอกเลยว่าหน้าตาน่ากินสุดๆเลยค่ะ น้ำยาของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมทานได้เลยค่ะนี่ค่ะ หน้าตาน่ากินสุดๆเลยนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลยเพื่อที่ว่าจะได้มีความหวานนั่นเองค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะมาตักทานกันเลยนะคะ นี่ค่ะโหทุกคนดูสิ สีเข้มข้นน่าทานสุดๆเลยนะคะ มากินกับน้องสตางค์เลยค่ะ